รีวิวนะครับผมมามื้อนี้นำเสนอเรื่องคลัตช์นะครับผมว่างก็จะเฮ็ดคอนเทนต์ให้เด้อ ก็เฮ็ดสาระมีสาระหน่อยถามว่ายกคลัตช์อยู่ร้านได้หยังแน่นะครับผมคลัตช์อยู่เนี่ยมีตั้งแต่คลัตช์เกรดทั่วไปนะครับผม แบบหรูๆหรือเกรดแท้ แท้นอกแท้ในแท้ศูนย์แท้หยังก็หลายมีหลายแท้ อันนี้เกินแท้หยังเกียนี่ปั๊มคลัตช์นี่
แท้ จักแท้หยังล่ะแท้นี่ล่ะ
แท้ศูนย์นะแท้ศูนย์อีซูทีเพชรแล้วกันนะครับผม กะเรื่องมีว่า จะยกคลัตช์เดิมคลัตช์ศูนย์คลัตช์อะไรก็ช่างที่เนี่ยจะรักษามาตรฐานกฎเกณฑ์ตามกติกาข่อยอย่าบังคับเปลี่ยนเฉพาะแผ่นได้บ่เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ได้บ่นะครับผมบ่เอาผมขอเป็นสูตรผมมันจะได้เจ็บแล้วจบ แต่คันเนี่ยเราก็ใส่มา2 ปีกว่านะครับผมไม่งั้นว่ามาใส่มือเดียวเราก็พังเราก็ด่าหลังสร้างบ่ดีบ่ได้ด่าอะไรบ่ได้ว่าแต่ของจำกัดสร้างนี่ ไม่ว่าสร้างเฮ็ดบ่ดีสร้างเขาเฮ็ดดีเพื่อแต่ละอยู่ที่เจ้าบังคับเขาบ่อ่ะนะครับผมมานำเสนอมื้อนี้เป็น คลัตช์เก่าลูกค้าใช้เป็น BRC นะครับผมชุดหลอดแรกนะครับผมชุดหลอดแรกก็คือชุดสปริงเล็กตัวเนี้ยเกียร์ว่างมันจะดังเนาะแต่คนที่ใส่รถสมัยก่อนจะรู้ ยุคแต่งสิ่งสมัยก่อนเกียร์ว่างจะดังกัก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 เกียร์คลัตช์เราหายนะครับผมตัวนี้เขายังไม่ได้ปรับปรุงแต่ว่าตอนไม่เนี่ยเขาปรับปรุงไปแล้วนะครับผมแต่ว่าผมก็ ไม่ค่อยได้ขายแล้วนะครับผมกับ <laughs> ห้างไปโดนนะครับผมกับปัญหาหลายอย่างก็ดีอยู่ดอกคลัตช์มันดีแหละแต่ว่า ล็อตที่มันเป็นช่วงรอยต่อที่ผมมาเจอ แบรนด์ฟ้าเขาพอดีนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละบอกสู่ฟังบ่ได้เคลียร์ฟังไหนฟังหนึ่งลูกค้าอยากได้ BRC ผมก็มีอยากได้TC ผมก็มีอยากได้ OMC ก็มีอยากได้ Latech ผมก็มีอยากได้คลัตช์ซิ่งถึกๆก็มีทุกเกือบทุกแบรนด์ที่ลูกค้าอยากได้แต่ถ้า ฝังใจมากอยากได้ผมก็หาให้ถ้าอยากได้แบบสร้างแนะนำเนี่ยนะผมก็จะแนะนำให้ผมขายของแบรนด์ไหนอยู่บ้างผมก็จะแนะนำว่ามันแตกต่างกันแบบไหนราคาใส่งานโอเคบ่เพราะหลักๆผมก็ใส่ TC อยู่นะครับมา ชุดยกคลัตช์ทั้งเบิดเนี่ยข้างเนี่ยมันผ่านการยกมาแล้วหนึ่งครั้งถ้าเป็นผู้สาวกับผ่านการ ผูกแขนมาแล้วเทียหนึ่งนะครับผมมันก็จะมึนๆจากหน่อยนะครับก้ามปูเนี่ยมันเป็นหลุมนะครับผมก้ามปูหลุมถ้าผ่านหวี2ชั้นมาแล้ว1ครั้งเนี่ยผมอยากแนะนำให้เปลี่ยนก้ามปูใหม่ เล็กตัวเนี่ยหลุมมันจะลึกนะครับจะปรับระยะไฟวิวไม่ได้เข้าเกียร์ยากนะครับผม อันนี้เป็นก้ามปูเหล็กรอนะครับผม จะมี 1.9 D-Max D-Go เป็นเหล็กหล่ออยู่แล้วนะครับผมใส่ก้ามปู แล้วก็ปั๊มคลัตช์เนี่ยเขาจะสู่กับหวี2ชั้นมาค่อนข้างจะหลายแล้วรถคันนี้เป็นรถปีที่3 ปีเนาะ10 กว่าปีละ9 ปีละก็จะเปลี่ยนปั๊มคลัตช์ให้เป็นอีซูสูตรนิ่มนะครับคนใส่ก็จะรู้ดี คอมเมนต์กันนะรุ่นนั้นรุ่นนี้หูเบิดนะครับประกัน100 มือแกะกล้องเมื่อกี้เลยนะครับผม ชุดเซตที่จะได้แน่นอนอยู่แล้วพื้นฐาน ปั๊มรางก้ามปูไฟวิวยกสับปรับระยะสูตรค่อย หวีเซตระยะเรียบร้อยมีรอยกดดูนะครับผมเนี่ยเซตระยะเรียบร้อย หวี2ชั้นแล้วก็คาดผ่าผสม
อุ้ยตัวซ้อนอีก
คาดผ่าผสมนะครับผมเขียนบัญชีเลยเขียนบัญชีหาวะโอ้ วันที่15เจวันที่15
เขียนผิดติ
นะครับประกันรอยมือเป็นคลัตช์ผ่าผสมมีสองสั้น แล้วก็ลูกปืนปลายเกียร์
รถคัด
ลูกปืนกดคลัตช์ซีซี นะครับผมแล้วก็ลูกปืนปลายเกียร์ เนี่ยพี่จะได้ไฟวิว ลูกปืนกดลูกปืนปลายก้ามปูปั๊มรางแผ่นคลัตช์จานกดฟรีค่าแรงยกเนี่ย เริ่มต้นคลัตช์ซิ่งข่าวสมเริ่มต้น8ใบเทา5ใบแดง นะครับได้ครบเสร็จ9ใบเทา5ใบแดง10ใบเทา10ใบเทา5ใบแดง10ใบเทา12ใบเทาโอ้หลายสเต็ปมาคุยกันขัน remap น้ำผมนะผมบอกก่อนนะพี่เขามาบอกเลยว่า remap กับผมไป รับเทิร์นขัดเดิม ให้ราคาสูง แล้วก็ มีส่วนลดพี่วงเล็บมาเลยว่า remap นะผมลดให้นะครับ ประมาณนี้แหละใน all new นะครับผม all new แล้วก็จะเช็คพวก ชิ้นไทยกงไทยเกียร์ให้เอายกขึ้นเลย ไปไหนวะเนี่ยชิ้นไทยกงไทยเกียร์เนี่ยเขาจะเซ็ตให้ชิ้นของเวียงเขาเซ็ตให้
ท่านให้แก่พร้อมเลย
คราวนี้น้ำมันหัวเทอร์โบนะครับผมลงเกลูกค้าวางเทอร์โบ 3,000 มา boost อยู่ที่35ปอนด์นะครับผ้าผสมเอาไหวผมรับประกันนะครับเพราะรถยกผม boost 50นะครับยังไหวเลย แล้วนี่แหละแฮชแท็กอูดังนิคมพัฒนา103จังหวัดระยองท่านผู้ชมลูกค้านี่เต็มร้านไปเบิดอ่ะผมมีหมองนางกินเขาลูกค้าเนี่ยอะไรมือนี่นะ เฟซเพจ TikTok YouTube กับฝากที่ตามน้ำข้างล่างก็จะมารีวิวให้ท่านนี่ก็กำลังยกคลัตช์อยู่เดี๋ยวรีวิวให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับผม